สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ใช้เม็ดเงินลงทุนสูงถึง สองจุดสี่ แสนล้านบาท ภายใต้สัญญาร่วมทุน ห้าสิบ ปี สำนักงานคณะกรรมการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ประเมินผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูงถึง หกจุดห้า แสนล้านบาท ซึ่งจะมีรายได้จากค่าเช่าที่ รายได้ค่าสิทธิ์ให้ Airport Link ส่วนแบ่งรายได้ค่าโดยสาร รายได้จากภาษี ผลตอบแทนจากเขตพัฒนาเศรษฐกิจ การจ้างงานและการใช้ปัจจัยการผลิตในประเทศ รวมถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจนสิ้นอายุของโครงการ โดยจะมีการจ้างงานในช่วงก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหกพัน อัตรา การจ้างงานในธุรกิจเกี่ยวเนื่องมากกว่า หนึ่งแสน อัตราใน ห้า ปีข้างหน้า รวมทั้งเปิดโอกาสให้คนไทยได้เรียนรู้วิธีการทำงานในโครงการด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาสู่การเป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูง และมีศักยภาพสูงเพียงพอที่จะสามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาชวีสุวรรณสวัสดิ์ อธิบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่า รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่รถไฟความเร็วสูงสายนี้คือเส้นทางสายโอกาส และสัญลักษณ์ของความภูมิใจของประเทศไทยตลอดเส้นทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรของรถไฟความเร็วสูงสายนี้จะสร้างโอกาส สร้างงาน และถือเป็นอีกหนึ่งโครงการระดับชาติที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในประเทศไทย เหมือนกับโครงการระดับโลกในอดีต เช่น เขื่อนฮูเวอร์ในสหรัฐอเมริกาที่ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้านวิศวกรรม เป็นเขื่อนแห่งประวัติศาสตร์ที่สร้างความภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา หรือรถไฟชินคันเซ็นของญี่ปุ่นที่เป็นรถไฟแห่งความผูกพันและเป็นตัวแทนความรุ่งโรจน์ที่เชื่อมโยงวิถีชีวิตของผู้คนทั่วประเทศให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ปัจจุบันสถาบันการศึกษามีความตื่นตัวเรียนรู้จัดทำหลักสูตรเพื่อผลิตบุคลากรเข้าไปป้อนระบบรางของไทย ทั้งรถไฟ รถไฟฟ้า และรถไฟความเร็วสูง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีระบบรางใหม่ของประเทศไทยสำหรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบรางจากผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศให้คนไทยนั้น เป็นภารกิจสำคัญที่บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบินจำกัด พร้อมผลักดันเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ เสริมศักยภาพให้ประเทศไทยแข่งขันกับนานาประเทศได้ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน จะเป็นโครงการที่ใช้โครงสร้างและแนวเส้นทางจากการเดินรถเดิมของระบบรถไฟขนส่งมวลชน Airport Link ที่เปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบัน โดยจะก่อสร้างทางรถไฟขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร หรือ Standard Gauge ส่วนต่อขยาย สอง ช่วง จากสถานีพญาไทไปยังสนามบินดอนเมือง และจากสถานีลาดกระบังไปยังสนามบินอู่ตะเภา พร้อมเชื่อมเข้าออกสนามบินโดยใช้เขตทางเดิมของการรถไฟเป็นส่วนใหญ่ รวมระยะทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีผู้เดินรถรายเดียวกัน ซึ่งรถไฟความเร็วสูงมีความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เชื่อมกรุงเทพมหานครกับพื้นที่ อี อี ซี ภายในระยะเวลาไม่เกิน หกสิบ นาที ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ